ไอ้แลมตันมันไม่ได้ฆ่าใครเลยไอ้เวท
มีใครเห็นบอทเดินผ่านแกบ้างไหมพี่คิดว่ามีแวมไพร์อยู่เพราะว่าตะกี้พี่ต่อสายไฟบอทเข้าไปในห้องชื้นกับพี่แล้วอยู่ดีๆบอทก็ตัวแตก
อุ้ย
เพราะงั้นมีแวมไพร์แน่นอน
งั้นแวมไพร์ก็อยู่ในอังพ่อบ้านแลมตันจอห์นสโนว์ครับ
แวมไพร์มันกัดกี่วิ
10 วิ 10 วิ
แบบว่ามีแวมไพร์จริงๆเนี่ย
ลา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 ทำ quest หน่อยดิแลมตัน แลมตันไปไหนแล้วอ่ะ เอ๊ะ อเล็กตายไปหนึ่ง อเล็กตายไปหนึ่ง
พี่อเล็กพี่
เฮ้ยอเล็กอยู่
มากครับผม
เมื่อกี้อยู่
จัดเลยนะ
ประมาณล้านคน
เออผมพูดได้เยอะจัดเลยที่ไหนที่ไหน
เบ็ดเบย์ครับเบ็ดเบย์ตรงใกล้ๆสองกล้องเลย
เข้ากล้องอ่ะใจร้าวจะแลเล่นเหมือนเล่น vision นิดๆนึงอยู่นะตรงหน้า
ไม่แต่ว่าใจร้าวฆ่าไม่ได้แน่นอนพี่ศพเนี้ยมีเดี๋ยวผมพูดให้ก็ได้ ลาวแรมโจไลเดนแล้วก็จีสติง นี่ประมาณนี้ครับ
แป๊บหนึ่งนะถ้าพี่จอรู้ผมเล่น vision พี่จอก็ต้อง vision เท่าผมเลย
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
skip ใจเย็นแวมไพร์ ลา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  เนี่ย ทำ quest เถอะทำ quest ก่อนทำ quest กันก่อนเลย ไม่ไปออกมาแลมตันไม่ไป เฮ้ย
โอ้ยพี่บอด
ดีครับพี่
นี่ผมคิดว่าพี่อังแบบตายแล้วนะ
มีใครเห็นบอทเดินผ่านแกบ้างไหมพี่คิดว่ามีแวมไพร์อยู่เพราะว่าตะกี้พี่ต่อสายไฟบอทเข้าไปในห้องชื้นกับพี่แล้วอยู่ดีๆบอทก็ตัวแตกทั้งที่พี่ต่อสายไฟอยู่ขวาบนของห้องชื้น แต่บอทตัวแตกอยู่หน้าประตูทางเข้า specimen
อุ้ย
เพราะงั้นมีแวมไพร์แน่นอน
งั้นแวมไพร์ก็อยู่ในอังพ่อบ้านแลมตันจอห์นสโนว์ครับ
แวมไพร์มันกัดกี่วิ
10 วิ 10 วิ
ถ้า10 วิอ่ะผมเจอแทนวิ่งมาที่ห้องไฟ
แบบว่ามีแวมไพร์จริงๆเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ว่าเอกกี้จะกัดอเล็กตรงห้องก็ไฟซ้ายบนแล้วก็อเล็กก็เดินไปตายที่ med bay นะ
เดี๋ยวผมจัดการนะครับ
อุ้ยตำรวจเหรอ
ไรเดนจัดการใคร
งั้นผมค่อนข้างพูฟไอ้แลมตันนะ
มีแวมไพร์แน่ๆหนึ่งคนเด้อ
มึงไปกักตัวก่อนจิบหายใครวะ
ผมสำลักน้ำลายด้วย
ไอ้ขนาดนี้โอ้โห เขารู้แล้วว่ามีแวมไพร์เวน พลาดจัดๆเลยทุกคน ทำตลอดยากันเฮ้ยพี่อังเห็นพี่อังไหมนะ ร้อย
เฮ้ย
ไอเคมึงไม่ได้เป็นแวมไพร์ใช่ไหมมึงปากระเทียมใส่กูเนี่ย
โอ้พี่อังไม่เป็นจากเราไป
เดี๋ยวนะ
เคไม่เข้ามาคืนดีไม่รู้สึกระแวง
อันนี้พี่ไรเดนตายแล้วพี่ไรเดนบอกเดี๋ยวจัดการเองแสดงว่าพี่ไรเดนเป็นตำรวจป่ะพี่จอนยังไง
ไม่มั่นใจครับผมว่า
ครับเขาเป็นตำรวจจริงครับเขาปาดผมครับที่ห้องกล้องครับ
เอ้าทำไมมีเหตุผลอะไรไปปาดพี่ขวดวะคือเมื่อกี้ที่เราพุบกันอ่ะก็มีแทนมีจอน ทำไมไปตั้มขวดวะ
ก็ไรเดนนะเขายืนดักรออยู่ในกระเทียมห้องกล้องแล้วเขาก็เดินมาปาดผมตอนเขามุดอ่ะ
ไม่แต่ไรเดนเขาคิดว่าตัวเองเป็นโควิดเปล่าจะตายแล้วเงี้ยก็เลยแบบสละชีพ
โควิดหรือเปล่า
วิ่ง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 ไอ้แทนตายไอ้แทน5 4 3 2 1 go อุ้ยไอ้แทนตายต่อหน้าเลย จอห์นสโนว์กับไอ้เคไม่ใช่ อุ้ย ไอ้แทนตาย จอห์นสโนว์
คนที่ผมคิดว่าเป็นแวมไพร์ตายด้วยนะ
ไม่ฟังนะจอห์นสโนว์ไอ้เคแลมตันผมอยู่ตรงชีพจรแล้วไอ้แทนตายต่อหน้าเลยครับ คนเดียนอันนี้ชัวร์
แล้วจอห์นสโนว์ไปไหนเมื่อกี้
ไอ้แทนเดินไปแถวห้องน้ำมันด้านบนแล้วก็มียาดาวเดินตามไปครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ละผมเดินติดพี่ไวตลอดเวลา
มันจะมีเดินด้วยกันเป็นคู่อยู่2คู่ก็มีพ่อบ้านกับแรมตันมีพี่ไวกับใจร้าว
แล้วมึงกับจอนด้วยนี่
โจเขาจะผมไม่รู้เป็น
เดินอยู่คนเดียว
มึงกับจอนด้วยมึงกับจอนด้วย
แต่พี่โจปลอดภัย
จอนก็ได้แต่ผมไม่ค่อยได้เดินด้วยนะแต่แบบมาเจอกันอยู่
อันนี้คือเดากันว่าพี่แทนโดนแวมไพร์กัดหรืออะไร
ไม่รู้ไงแต่ว่าไอ้แทนตายตอนเราอยู่กัน4คนน่ะ
ผมเห็นไอ้แทนเดินไปทางหินเหงาครับแล้วสักพักนึงอะใจร้าวเดินตามขึ้นไปแต่ไม่เห็นพี่ไวเดินตามใจร้าวไปนะไม่เห็นนะ
เฮ้ยมึงมองไม่ไหน
เหรอ
อยู่นี่นะอยู่กับไม้ตลอดเลยนะ
ไอ้เคปุ๊บเนี่ย
เคปุ๊บล้าวขนาดไหน เฮ้ย เอ้า
เฮ้ยเอ้า
เอ้า
มันไปจิ้มใครเนี่ย
มันไปจิ้มใครอ่ะ ไอ้น้ำตาลมันไม่ได้ฆ่าใครเลยไอ้เวท ลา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  ไม่ฆ่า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  เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว3 2 1เอือ เอือ แวมไพร์
ฝากกดไลค์กดติดตาม ไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย